ผมว่าความทรงจำของเกี่ยวกับเรื่องลอตเตอรี่เนี่ยมันเป็นความทรงจำที่ผมรู้จักตั้งแต่เกิดเลยนะเป็นความน่ารักที่ผมมองนะเป็นความน่ารักของของคนไทยเลยอะเด็กๆเนี้ยผมอยากได้จักรยานสักคันหรืออยากได้ของใหญ่ๆอย่างเงี้ยคุณแม่ก็พูดขำๆมาว่าเออเดี๋ยวรอแม่ถูกหวยก่อนหรือรอแม่ถูกลอตเตอรี่ก่อนเดี๋ยวแม่ซื้อให้ มังกรฟ้าของเราขายลอตเตอรี่ออนไลน์ครับเราอะเอาลอตเตอรี่ทั้งหมดกว่า หนึ่งแสน ใบนะครับผมเข้าระบบ ซึ่งเป็นตัวจริงทุกใบเพื่อให้คนน่ะหนึ่งคนสามารถเลือกได้กว่าแสนเลข เพราะวันนี้คุณไปไปที่ไหนอ่ะคุณจะเลือกเลขได้ตามที่เขาเลือกมาแล้วอ่ะสมมติร้านนี้เอาเลขมาพันใบคุณก็เลือกได้แค่พันใบอ่ะ ถูกไหมฮะแต่บางครั้งคุณอาจจะไม่เจอเลขที่คุณต้องการอ่ะคุณฝันสี่หกอ่ะหรือคุณฝันแปดห้าหรืออะไรอย่างเงี้ยวิ่งไปตามแผงหาไม่ได้คุณเสียเวลาวันสองวันในการที่จะหาลอตเตอรี่ งานที่หาเลขที่คุณต้องการอย่างเงี้ย นะมันหาไม่ได้แล้วแบบความฝันนั้นมันมันดับฝันไปเลยนะ วันนี้คุณซื้อออนไลน์ที่อื่นแล้วคุณซื้อกับแผงเงี้ย มันมีเหตุการณ์หลายคนครับถูกครับปรากฏว่าลืมใส่กระเป๋าตังค์ไว้ใส่กระเป๋ากางเกงไว้เนี่ยแหละสี่ห้าใบ แล้วเพลินไปเข้าเครื่องซักผ้า ลอตเตอรี่พังครับแล้วเงินตรงสมมติคุณถูกแบบสองสามแสนเงี้ยหายไปเลยนะ เรากำลังทำเขาเรียกว่าทำสำนักงานของเรา ตั้งอยู่ที่ราชพฤกษ์นะฮะสำนักงานตรงนี้หนึ่งคือคุณสามารถมารับเลขได้ที่สำนักงานเลยถ้าถูกหรือคุณจะสะดวกกว่านั้นคือคุณจะให้เราโอนเงินรางวัลให้คุณก็ได้ แล้วไอ้ตัวไอ้ลอตเตอรี่อ่ะ เราการันตีเลยเลยว่าจะปลอดภัย นะเพราะว่าเรามีการันตีจ่ายให้คุณสองเท่าถ้าเกิดลอตเตอรี่พังหรือเสียหายทำไมเราถึงกล้าการันตีขนาดนี้เพราะว่าเรามั่นใจจริงว่าคลังของเราเนี่ยค่อนข้าง safe แล้วคนของเราดูแลอย่างดีคุณสมมติคุณถูกลอตเตอรี่ใช่ไหมคุณต้องไปขึ้นเงินที่กองสลากเนี่ยคุณเสียเวลาจองคิวเท่าไหร่คุณเสียเวลาหลายวันนะไม่ใช่แบบวันเดียวจบนะมันมันไม่ใช่ไงไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะที่จะซื้อมังกรฟ้าได้เนี่ยมันคือมันทั่วโลกวันนี้คนไทยที่อยู่อเมริกาหรือคนไทยที่อยู่อังกฤษหรือคนไทยที่อยู่ต่างประเทศน่ะเขาอยากลุ้นน่ะเอาความสุขเล็กๆของเขาเนี่ยเอ้ยมาสานต่อให้มันเป็นจริง วันนี้เราเป็นทางเลือกนะครับผมที่ปลอดภัยทั้งคนขายและคนซื้อแล้วก็สบายใจด้วยทั้งคนขายและคนซื้อเช่นเดียวกันคือวันนี้เราอยากให้ทุกทุกคนทุกคนเอาความสุขเล็กๆเล็กๆเนี่ยขยายออกไปคือวันนี้เราไม่ได้อยากมองให้มันง่ายอย่างเดียวแต่ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดวันนี้นอกจากรายได้ที่คุณจะขายแล้วอ่ะคุณได้เวลา คุณได้เวลาของคุณกลับคืนมาคุณได้เวลาไปอยู่กับลูกคุณได้เวลาพาครอบครัวไปเที่ยว แม้คุณไปเที่ยวคุณก็ยังทำงานได้คุณก็ยังขายลอตเตอรี่ได้คุณได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้นตอนนี้ผมคิดว่าเวลาเนี่ย มันเงินมันซื้อไม่ได้อะ ทุกวันที่หนึ่งถึงหกเนี่ยผมจะต้องนั่งอยู่หน้าทีวีแล้วไม่ใช่ลุ้นของตัวเองนะลุ้นของทุกคนว่าเฮ้ยใครจะถูกเราทำธุรกิจอย่างเงี้ยเราไม่ใช่ว่าเราเอาเงินก้อนนี้เข้าตัวเรานะ เราหักหนึ่งบาททุกๆใบที่เราขายอย่างสมมุติเรามีขายได้ สามแสน ใบเนี้ยทุกๆหนึ่งบาทเราเข้าไปช่วย เราเอาเข้าไปช่วย เด็กยากไร้ช่วยคนพิการช่วยสัตว์ป่าที่ที่เราโปรโมทเสมอว่ามังกรฟ้ายิ่งซื้อยิ่งให้ เพราะเราคิดว่า การเป็นผู้ให้อะเราอยากให้คุณเป็นผู้ให้ด้วยสมบูรณ์แบบ คุณมีความสุข คุณมีความสนุก คุณมีสนุกที่ได้ลุ้นเลข หรือสนุกที่บอกให้รอลุ้นรางวัล หรือสนุกที่ได้ตามหาเลข หรือสนุกที่ได้คุยหรือได้มีปฏิสัมพันธ์กับกับอยู่ในกลุ่มคุณว่าเอ้ยวันนี้ฉันได้เลขอะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่ตรงเนี้ยมันเป็นเบื้องหลังแห่งความสุขที่เราทำมาตลอดตั้งแต่เปิดตัวเลย จริงๆเราเราอยากจะสนับสนุนเรื่องคนพิการมากๆ คุณมาขายมังกรฟ้าสิ ถ้าคุณสามารถเล่นออนไลน์ได้ คุณเข้าใจในแพลตฟอร์ม วันนี้คุณก็จะมีรายได้เสริมด้วย แล้วเงินตรงนี้ก็อยากจะไปช่วยชุมชนในทุกๆที่เลยนะ เพราะวันนี้เรามีทีมงานหนึ่งทีมงานเลยนะครับว่าคุณ search หาเลยว่ามันมีอะไรที่เราสามารถเข้าไปช่วยเหลือผู้คนได้อีกได้บ้างนะฮะ แล้วเราจะนำเงินส่วนนี้กระจายออกไปในทุกๆงวดเลย สามารถติดตามข้อมูลตรงนี้ในเพจมังกรฟ้าของเราได้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันเป็นมันเป็นอุดมการณ์ของเราชาวมังกรฟ้าครับ